พี่นิว พี่ชัญญาคาราของเรา พี่นิว เป็นพี่ที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันเยอะ แต่ว่า รู้สึกผูกพัน มากๆคนหนึ่งเลย แบบสนิท กับพี่นิวมากๆ โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องคุยกันเยอะอะทุกคนหนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่า ใช่ พี่นิวเป็นพี่ที่น่ารักมาก แบบว่าเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอะพี่นิว ชอบแบบเข้ามาเล่นกับหนูเสมอ เลย ใช่ แบบพี่นิวมองเห็นหนูแบบเสมอแบบในทุกๆ moment เลยจริงๆแบบอย่างที่หนูบอกแบบบนเวทีพี่นิวก็แบบสังเกตหนูว่าหนูอยู่ตรงไหนพี่นิวก็แบบเฮ้ยอย่างงี้ให้อะไรอย่างงี้แบบเห็นว่าหนูร้องไห้พี่นิวก็แบบ สังเกตเห็นตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบมาแกล้งเล่นซึ่งแบบ น่ารักจริงๆแล้วก็ ชอบคุยเล่นกับพี่นิวมากๆชอบไปแบบ เอ้ยหยอกล้อกับพี่นิวเล่นคือสนุกมากๆทุกคน ใช่แล้วก็จะติดตามพี่ชัญญาคาร่าต่อไปในอนาคตนะคะ